สนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ปัตตานี เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพัทลุง เอฟ ซี หมายเลขสองธนากร สถานพงศ์ธรรมยุทธรักบุญ หมายเลขสิบเจ็ดนาธานเบอร์นาโด หมายเลขยี่สิบสาม สามสิบเจ็ดก้องภพปัตตานี เอฟ ซี ควีนแคนนอนลังกาสกาปืนใหญ่นางพญาตานี อยู่ในชุดเสื้อสีเขียว หมายเลขสี่ซาฟีอีฮะมะ หมายเลขหกอับดุลฮักกีมดาโอ จังหวัดปัตตานีนะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับเรื่องของการ เอาละครับตอนนี้เป็นการเข้าดาว เข้าสู่ นะครับการแข่งขันใน ครึ่งแรกนะครับซึ่ง quarter นะครับ ประภารัตน์ให้สัญญาณครับ พัทลุง เอฟ ซี กับควีนแคนนอนลังกาสุกาปืนใหญ่นางพญาตานีขอเสียงปรบมือดังๆครับปัตตานี เอฟ ซี
ครับสวัสดีแฟนบอลทุกท่านเลยนะครับ โยนขึ้นมายังติดครับวันนี้ ซาฟิเอยังเคลียร์เคลียร์ได้ไม่พ้นนะครับแต่จังหวะนี้มีธงข้ามสนามนะครับปัตตานีอานนท์อานนท์วางไปกลางประตูยังสกัดออกมาได้นะครับ โอ้โห ฟาฟาเฮาครับ ฟาเฮาลงสนามเป็นตัวจริงวันนี้นะครับ ฟาเฮารอเพื่อน เข้ากลางมิซาด้าแกะมาที่ทวีชัยทวีชัยครอสไม่เรียบนะครับแล้วก็ สุดท้ายยังสกัดแล้วก็นะฮะมองเพื่อนธนกรวางมากลางประตูแล้วก็ สุดท้ายเป็นการฟาวล์นะครับ ไอ้เพื่อนวิ่งตามแล้วก็ออกไปทางขวานะครับ จังหวะนี้อานนท์โอ้โหแล้วก็สุดท้าย จังหวะนี้โอ้โหนะครับ ชักไม่ครับของพัทลุงกองพบแต่งตะลุกชนจะให้ฟาวฟาว แล้วก็โอ้โหผ่านไปหน้าปากประตูนะครับ พิทักษ์รอเพื่อนจังหวะหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นมา กลับไปที่มาอยู่นันมาอยู่นันมองเพื่อนแล้วก็หวดโอ้โห นะครับ หน้าต่างนะครับของหวดด้วยขวาของมาอยู่นันนะครับ เล่นกับกล้องพบแล้วก็จ่ายมาออกมานะยัง ยังตามมาเก็บของ Bernardo Bernardo ฝากสั้นๆที่ฟาวฟาววาง จังหวะนี้จะลักไก่นะครับขออ่านเกมของเอกพงศ์นี่รีบสกัดออกข้างไปก่อนเลยครับธรรมยุทธ์เนี่ยจังหวะนี้ก็ ไม่ ฝากไปที่ธรรมยุทธ์ ครับให้ธรรมยุทธ์จะกระชากเองแล้วก็ลากขึ้นมาเองของธรรมยุทธ์แล้วก็ปากเข้าไป จังหวะสุดท้าย แล้วก็จึงโอ้โห ส่วนทางของทางไหนครับเป็นประตูขึ้นนำให้กับพัทลุง เอฟซีไปก่อนเลยนะครับ โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เข้าไป นะ เป็นประตูให้กับพัทลุง เอฟซีนำไปก่อนเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ฟิลิปเป้มองแล้วก็วางเรียบๆนะครับโอ้โหนี่ก็สุดท้ายยังสกัดได้ออกไปได้ดีอยู่นะครับของธนากรตัวมวยนะครับหาช่องซ้ายของตัวเองก็ยังไม่เปิดนะครับหลอกเข้าขวาเปิดด้วยครอสสุดท้ายโอ้โหจังหวะนี้แฟรงค์ มาดูจังหวะนี้อานนท์ อานนท์เลือกจะ แต่บอลนะเลือกจะปั่นเองนะของอานนท์จะยิงเองเลยนะครับแต่ยังตรงตัวผู้รักษาประตูวิชยะแก่นทองอยู่นะครับ ทางดูทางฝั่งปนาทางแรงไปจังหวะนี้นะครับจับมาได้แล้วก็อานนท์จังหวะนี้เป็นนาชานบอลอยู่ที่ขวานาชาน นะครับเลือกที่จะปั่นโค้งๆนะครับจะเหลือของเปิดเองโค้งๆกลางประตูยังโค้งสกัดได้อยู่นะของนาธานที่ช่วยเกมนี้สุดท้ายโอ้โห นี่ครับ กระชากขึ้นไปอานนท์อานนท์อานนท์หาจังหวะอยู่แล้วก็หาขึ้นเองสวยนะของอานนท์แล้วก็นะหมกเพื่อนด้านหน้ามีไหมโอ้โหบอลสั้นไปนะเบาไปนะวะนี่โอ้โหยังดักทางได้อยู่นะครับของ วิชยะแก่นทองนะครับแล้วก็คอนเนอร์ของฟิลิเป้ ฟิลิเป้เปิดโด่งๆขึ้นไปนะในโค้งไว้ จังหวะนี้ผู้ตัดสินก็มองว่าทางฝั่งแฟรงค์นะครับเข้าเป็นหน้า แล้วก็เป็นช่วงจังหวะสุดท้ายนะครับเป็นผู้ตัดสินนะครับ เป่านกหวีดยาวนะครับจบเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ
นะครับเชียร์กีฬาเนี่ยมีการส่งเสียงเนี่ยเป็นเรื่องปกติ นะครับแต่ว่าเราจะมี อาอาชีพเหมือนเมื่อก่อน นะครับเป็นอาชีพเป็น professional ทุกอย่างนั้นอยู่ จากว่า แบงค์ยี่สิบเยอะครับเอาละครับปรบมือดังๆให้ควีนแคนนอนลังกาสุกะปืนใหญ่นางพญาธานีปัตตานี
ครับ
เอฟ ซ
ครับเรากลับมาชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อนะครับออกมาทางตั้งไว้นะครับ
ี
ให้เพื่อนโยนแล้วก็เปิดมาบอลจังหวะแรกพิชักแล้วโอ้โห หลุดมาถึง นะครับฟิลิปเป้จังหวะนี้ได้หวดนะครับโอ้โห ก็รับหน้าที่โดยจอเดิมครับฟิลิปเป้นูเนส ฟิลิปเป้วางเสาแรกโอ้โหจังสุดท้ายเก็บมาได้แล้วก็รอจังหวะ รอจังหวะจากชาติอยู่นะครับอานนท์ตักมา จังหวะนี้เก็บมาได้แล้วก็ติดบล็อกเลย ติดบล็อกของพัทลุงอยู่ แล้วก็เนี่ยพัทลุงก็รอจังหวะจะ transition นะแล้วก็จังหวะนี้แบบจะรับเป็นรุกนะแล้วก็ จังหวะนี้ แล้วก็แต่จังหวะโต้กลับนะครับ เป็นทางเนโต้นะครับเดซันโตสนะครับ ขึ้นมาแปรโอ้โหเล่นทางแล้วก็ทำให้ทีมเยือนออกนำไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ อืม
และหมายเลขสิบเจ็ด อับดุสสลามสามานเข้า
นะครับขยับแล้วก็เอาอับดุสสลามสามานะครับลงสนามไปแทนที่ของสุภกิจนะครับ เป็นบอลเตะมุมของปัตตานี เปิดมาโค้งๆกลางประตูจะทุบออกมาได้ของวิชยะ นะครับอานนท์รอเพื่อนแล้วเปิดโค้งๆจากนั้นแล้วก็สุดท้าย อาชักโอ้โห ยิกอานนท์ อานนท์ลักยักเข้ากลางมาที่อับดุสสลาม อืมจะเปิดมาโอ้โห นี่ครับวืดมา แล้วก็โอ้โห นี่ครับช็อตสุดท้ายยังติด การสกัดของพัทลุงจนได้นะครับ ตายที่ธนกรสั้นๆนะครับมาตั้งที่ธรรมยุทธ์โอ้โหเนี่ยแกสลับชอบชอบชอบอ้าว คือสลับแบบดิจิตอลของแกนะครับสลับธรรมยุทธ์แล้วบุกไปตั้งที่อานนท์ไหมฮะอานนท์ครอสมา อือ นี่ฮะยัง นูนเนสวางไปแล้วก็ได้โกโอ้โหไปมาแล้ว เรียบร้อยครับจากแรงเดียวเร็วนะครับมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับของปัตตานี เอฟซี ปัตตานี เอฟซีนะครับ เป็นการ วางสั้นๆง่ายๆกับ บอลมาทางซ้ายนะครับ กาจะ อาทุตของปัตตานี เอฟซี แน่นอยู่นะในช่วงของนี้แล้วก็หลุดไหมอับดุลสลามโอ้โหนะครับจังหวะแบบ แฟรงค์เบิร์ดพุ่งๆมาเนี่ย เซนเตอร์คู่ของพัทลุงยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่นะระหว่าง ธนากรกับเอกพงศ์แล้วก็โยนมาสุดท้ายเบิร์ดก็ปัตตานี กลับมาแล้วโอ้โห นี่ครับเราก็ไม่ยอมตายง่ายครับโอ้โห นี่ครับ โอ้โห จาก นาจารย์โอลิเวร่านะครับ เกมกลับมาสู่เกมอีกครั้งของปัตตานี เอฟซีนะครับ ให้รู้ว่าเราก็ไม่ยอมตายง่ายนะครับ โอ้โห บ้านปัตตานี เอฟซียังอยู่นะครับยังอยู่ นะครับกลับมาสู่เกมได้นะครับแล้วก็เอาเจ้ากานูนะครับเป็นอาริศักดิ์กานูลงสนามไปแทนที่นะครับ ท้ายของเกมทดเวลาการแข่งขันของวันนี้นะครับเอาละ อาริศักดิ์ ขวาแล้วก็โอ้โห นะครับกาจะเป็นเสาแรกนะครับโอ้โหยังเป็นของผู้บรรยายเหมือนกันแล้วก็การเป็นเสาแรกนะครับ มาที่นูเนสนูเนสรอจังหวะ แล้วก็ โอ้โห นะครับเป็นช็อตสุดท้ายนะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวนะครับ
หมดเวลาการแข่งขัน
จบเกมการแข่งขันวันนี้นะครับโอ้โห
ปัตตานี เอฟซีเสมอกับพัทลุง เอฟซี
ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับโอ้โห
สองประตูต่อสองพันสี่ร้อยหกสิบบาท
มาเพิ่มอีกในครึ่งเวลาหลังนะครับจากเนโต้ขอไปจบเกมการแข่งขันคู่นี้นะครับโอ้โหแบ่งกันไปคนละแต้มนะวันนี้นะครับคนละคะแนนนะครับ โอ้โหนี่นะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะปล่อย
ครับ
ให้ผู้แฟนบอลทางบ้านนะครับเก็บ
สโมสรปัตตานี เอฟซีก็ต้องขอขอบคุณ
บรรยากาศในสนามไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
แฟนวันนี้รถเยอะครับรถเยอะแล้วก็คนเยอะ ซึ่งก็ไม่น้อยกว่า สองพัน คนครับวันนี้เนี่ย สามพัน มีนะฮะซึ่งผลก็จบลงด้วยสกอร์ สองประตูต่อสองนะครับ สองร้อยกว่าคนแต่ดูแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่าชมการแข่งขัน ในวันนี้ซึ่งวันนี้วันเสาร์ ในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับก็จะเป็นในส่วนของฟุตบอล ใหญ่นางพญาตานีกันต่อนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านพัทลุง เอฟ ซี